สวัสดีครับพบกับผมสมบัติแจ่มจำรัดหรือว่าปุ้ย KR วันนี้จะพามารับชมรถยนต์ซูซูกิเซียส ปี 2017 หรือว่า 2561 นั่นเองรถ 3 ปีที่แล้วเครื่องยนต์ 1,200 ซีซี 1,250 ซีซี 4 สูบนะครับซึ่งเป็นเครื่องยนต์เดียวกับสวิฟ วันนี้เป็นเซียส ก็พามารับชมแล้วก็มาแจ้งโปรนะครับจบเลยในคลิปเดียวเลยวันนี้นะครับก็ ทาง KR Smart Car ของเรา ทั้งสองสาขา เรามีโปรพิเศษนะครับ ผ่อนล่วงหน้าให้3 เดือนขับฟรี3 เดือนรวมแล้วคุณลูกค้าจะได้เว้นผ่อน6 เดือนนะครับ รับประกันเครื่องเกียร์3 ปี รับประกัน อะไรนะครับ 20,000 กิโลเมตรวันนี้เราพามารับชมซูซูกินี่อันนี้คือตัวที่2แล้วกันนะครับมันมี GA อันนี้ของเราเป็น GL ไฟหน้าจะเป็นโปรเจคเตอร์นะครับไม่มีสปอตไลท์เดี๋ยวเราไล่ออปชั่นตามรุ่นเลยนะครับกระจังหน้า เป็นโครเมียมนะครับสลับด้วยพลาสติกสัญลักษณ์โลโก้ซูซูกิ ล้อแม็ก นะครับ ซูซูกิใจป้ำนะครับเดี๋ยวดูแม็กกัน แวบๆนะครับเหมือนจะเป็น 16 นิ้วใช่16 นิ้ว ซึ่งจะอยู่ในแบรนด์หลักหรือว่าเครื่องยนต์ 1,500 ซีซีตัวท็อปๆเท่านั้นเองนะครับแต่ซูซูกินี่ให้มาเลย 16 นิ้ว นะครับไฟเลี้ยว อยู่ที่แก้มหรือบังโคลน กระจกมองหลังปรับไฟฟ้า ไม่มีไฟเลี้ยวนะครับมือเปิดสีเดียวกับตัวรถเบาะผ้ากำมะหยี่สีดำวันนี้เรามาตรงเวลาแต่ว่าไปเร็วๆนิดนึงนะครับฝนมาตามไล่มาแล้วนะครับก็พาชม จัดโปรพิเศษจัดหนักเลยนะครับออกรถวันนี้ผ่อนปีหน้าเลยนะครับ KR Smart Car ผ่อนล่วงหน้าให้3 เดือนเว้นระยะให้อีก3 เดือนรวมเป็น6 เดือนนะครับก็ กันยาตุลาพฤศจิกา ธันวามกรากุมภาคุณลูกค้าเริ่มผ่อนนะครับเดือนมีนาคมนะครับตกวันที่เท่าไหร่ขึ้นอยู่กับวันรับรถหรือว่าวันที่สัญญาเริ่มใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ไฟท้ายขาวแดงนะครับสัญลักษณ์ซูซูกิ นะครับเซียส 1,250 ซีซี มาในราคาไม่ถึง 300,000 นะครับวันนี้เรามาหั่นราคากันเลยนะครับ ราคา 2017 GL นี่ ทั่วไป อยู่ที่ 300,000 เศษๆนะครับวันนี้เราขาย 299,000 บาทเท่านั้นเองกุญแจเป็นรีโมทนะครับรีโมท เนี่ย ห้องเก็บสัมภาระนี่ลึกนะครับกว้าง ข้อศอกผมนี่เสียบเข้าไปนะครับ ลึก1 ศอกนะครับกว้างยาวประมาณ2 ศอกได้ประมาณนี้นะครับ ดูหัวรถกันนิดนึงนะครับอันนี้โอ้โหประกอบโรงงานสวยๆเลยสีนี่เงาด้านในนี่ยังไม่เคยโดนแดดเลยนะครับเนี่ยเจ้าของเดิมไม่ค่อยได้เปิดเท่าไหร่เลยฝาท้ายเนี่ยครับ ออกห้างก็ กลมๆละ500,000นะครับ ประมาณนี้
ใช่ครับประมาณนี้นะครับ
วันนี้มาขายอยู่ที่ 299,000 บาท หรือว่าลดลงจากห้างประมาณ 200,000 บาท แล้วก็ลด3 ปีเท่านั้นเองเดี๋ยวเราพามารับชมภายในกัน ก็โอเคนะครับ ภายใน สวยๆ โอ้เสียงสตาร์ทนี่เสียงสวีปเลยนะครับแคกแคกแคกเลยไดสตาร์ทนะครับ พวงมาลัยนะครับ เป็นหนังเป็นยางไวนิลปกตินะครับ พร้อมแอร์แบ็กนะครับ คือ เป็นอุปกรณ์มาตรฐานอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวนี้ก็รถรู้สึกจะเป็นทุกคันนะครับ ประกอบมานี่จำหน่ายในเมืองไทยนี่ต้องมีแบ็ก2ลูกเป็นขั้นต่ำ แล้วก็ไม่แน่ใจว่าเดี๋ยวปี 2022 ปีหน้านี้น่าจะมี ABS เสริมเข้ามาให้ครบใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
ก็คือในความรู้สึกผมมองว่ารถถูกหรือรถแพงนะครับ ก็1คันในการขับขี่อุปกรณ์ความปลอดภัยนี้น่าจะได้ที่เท่าเทียมกัน ก็ไปตัด ไอตัวที่ เกินความจำเป็นนะครับ อย่างถุงลม ABS นี่สมควรจะมีทุกคันนะครับ ต่อไปก็น่าจะมีนะครับ เพราะว่า น่าจะมีการให้มานะครับ ส่วนเครื่องเล่น ที่เป็นจอหรือกล้องด้านหลัง หรือว่า Around the World 360 องศากล้องมองรอบคันนั้นก็คือขึ้นอยู่กับ ทางเลือกของคุณลูกค้าที่จะจ่ายมากกว่านั้นก็แต่ว่าอุปกรณ์มาตรฐานอาทิเช่นเบรก ABS EBD นะครับ ระบบกระจายแรงเบรกนี้นะต้องมีทุกคันนะเพราะว่า ถนนบ้านเรานี่หลาย ๆ ปีปรับปรุงทีหนึ่งก็ผิวถนนจะลื่นใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
มีตัว ABS นี่คือช่วยในการขับขี่ได้ค่อนข้างที่จะ ปลอดภัยเลยนะครับ ผมมองว่าน่าจะให้ ABS ทุกคันเดี๋ยวเราไปดูเครื่องยนต์กันนะครับ4สูบนะครับ 1,250 ซีซีหรือว่าเครื่องยนต์ถ้าเป็นสวีปนะครับ ก็จะติดปากกันว่าสวีป125 แต่นี่เป็นเซียสนะครับเซียส125 เหมือนกันนะครับ เดี๋ยวเรามาดูใบตรวจสภาพกันฟืดฟืด อันนี้ตรวจจาก Interpection นะครับ โดยเว็บไซต์วันทูคานะครับ ขายรถจำหน่ายรถด้วยนะครับ รับตรวจสภาพรถด้วย เราดูเกรดดาวกันนิดนึงนะครับ อันนี้ตรงเลยนะครับ 9624 นะครับ ทะเบียน อ๋อ อันนี้ทะเบียนที่เป็นป้ายแดง อันนี้นี่เรามาย้ายเป็นนครปฐมแล้วนะครับ สภาพดีสภาพดีนะครับ ประตูเลื่อนด้านขวานี่อันนี้มันหมายถึงรถตู้นะครับ NA นี่คือมันไม่มีนะครับ เดี๋ยวลูกค้าจะไม่เข้าใจว่าทำไมไม่ตรวจใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
คือ NA นี่คือเนี่ยเสาโครงสร้างคือตัวที่มันไม่มีมันก็คือเป็นตัวนี่ อันนี้นี่วันที่ตรวจสภาพนะครับ เดี๋ยวเรามาต่อกันที่เครื่องยนต์นะฝนลงแล้วนะครับเดี๋ยวเราให้ดูได้ครบรอบคันเลยนะครับ อันนี้มาสั้นๆเลยนะครับยอมเปียก เพื่อคุณลูกค้านะครับแต่ถ้าคุณลูกค้าเลือกรถยนต์คันนี้รับรองไม่เปียกใช่ไหมครับ
ไม่เปียกนะครับ
เปียกจริงๆเนี่ย <laughs> คันนี้ครับเครื่องสวีฟนะครับ4สูบ นะครับก็ 1,250 ซีซีนะครับหรือที่เป็นรู้จักกันใน Suzuki 125 ABS มีนะครับแจ๋วเลยนะครับ GA ล้อแม็กไฟโปรเจคเตอร์กุญแจรีโมท
แค่นี้ก็ครบแล้วนะครับ
ABS โอ้โหขาดแต่กล้องใช่ไหมครับอันนั้นคือมันเป็น
ใช่ครับ
option ของ GLX ครับหรือว่าตัวท็อปขึ้นไปกว่านี้ใช่นะครับ
อ่าสท็อปนั่นเอง
ก็ถือว่าโอเคอันนี้วิธีการดูลูกสูบก็คือนี่นะครับเดี๋ยวพาน้องจ๊อบพาดูนะครับคอท่อนะ1 2 3 4ใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เพราะว่าไอเสียมจะออกตามจำนวนลูกสูบอยู่แล้วนะครับ
ใช่ครับแล้วมันจะออกมาปนกันตัว
มารวมเป็นหนึ่งเดียวแล้วก็มีคอแคสนะครับ
ล่างนี่ อ่า
ดัก มลพิษไม่ให้เราสูดลมหายใจเข้าไปแบบให้ได้
ใช่ครับ
มลพิษเข้าไปมากหน่อยนะครับ
ใช่ครับ
เฟียส125 2017รถ3ปีจริงๆแล้วไม่มันเป็นรถ จดกรกฎา 2018 นะครับจริงๆเรียกรถ 2018 ก็ได้นะครับแต่ KR ของเรานี่คือซื่อสัตย์ซื่อตรงต่อคุณลูกค้า ประกอบปีไหนขายรถปีนั้นเลย 2017
อ่าขอนับวันประกอบให้เลยนะครับ
ขออนุญาตครับ น้ำท่วมแว่น
<laughs>
ครับผมสู้กันลุยกันก็คือเรายอมเปียกเพื่อไม่ให้คุณลูกค้าที่รับรถคันนี้ไปใช้งานนะครับจะได้ไม่เปียก ผ่อนเพียงเดือนละ 5,000 โดยประมาณนะครับมีเศษนิดหน่อยนะครับขึ้นอยู่กับแบงค์หรือว่าสถาบันการเงินสัญญาได้นานสุด84 เดือนตัดไปเลย3 เดือน KR ธรรมคาออกให้นะครับก็เว้นไปเลย1 2 3 เดือนใส่5 6ก็ ใส่เกียร์ว่างให้อีกนะครับ อันนี้นะครับเห็นเลยนะครับหยดน้ำฝนเลยนะครับ
เดี๋ยวให้ดูนะครับว่าฝนตกจริงนะครับ
คุณลูกค้าไม่ถอยนะครับ คน รีวิวหรือนำเสนอก็ไม่ถอยนะครับ น้ำท่วมอะไรแล้วก็ <laughs>
<laughs> เรารีวิวให้ดูกลางสายฝนไปเลย
ไม่ท่วมครับเพราะว่าของเราพื้นยาวไปนู่นเป็นปูนนะครับ
นะครับ เราจัดให้ดูกันกลางสายฝนเลยนะครับ
ยางคอนติเนนตัลนะครับ
ฝนตกเราก็รีวิวนะครับ
ขอบ16 นิ้วถือว่าเป็นตัวเริ่มต้นที่ได้ option เยอะเลยนะครับ มีไฟโปรเจคเตอร์ขาดเพียงสปอตไลท์นะครับแม็กขอบ 16 นี่ถือว่าซูซูกิใจป้ำเลยนะครับ
อ่า
ให้แม็ก 16 กับรถตัวเริ่มต้นนะครับ กุญแจรีโมทถุงลมนิรภัยคู่หน้าเบรก ABS นะครับเยอะเลยนะครับได้เยอะ ห้องสัมภาระก็กว้างนะครับ
เดี๋ยวให้ พี่ปุ้ยแนะนำโปรโมชั่นสำหรับเดือนสิงหายนกันหน่อยนะครับ
ก็ยาวเลยนะครับเรายังไม่มีปิดโปรนะครับเริ่มตั้งแต่กรกฎามาแล้วนะครับก็คือขับฟรี6 เดือนออกรถ3 บาท แถมประกันภัย2บวกนะครับวันนี้แถมประกันภัย2บวกให้1 ปีเต็มเลยนะครับ มีบริการช่วยเหลือฉุกเฉินรถยกรถสไลด์ให้ฟรีนะครับ1 ปีแถมไปนะครับประทับใจในบริการซื้อต่อปีที่2ได้แต่ปีแรกนี่คือ แถมเลยนะครับแถมให้เลยพร้อมประกันภัย PA 1 ปีแรกด้วยนะครับไม่ว่าคุณลูกค้าจะซื้อประกันชีวิตแบบควบเงินผ่อนหรือว่ารายเดือน เราแถม PA ให้ปีด้วยนะครับ ถือว่าคุ้มเลยใช่ไหมครับ
อ่า
ช่วยผ่อน3 เดือน เดือนละ 5,000 ก็เหมือนลดไป 15,000 นะครับแล้วใส่เกียร์ว่างให้อีก3 เดือน รวมเป็นเว้นผ่อน6 เดือน เดือนนี้สิงหาใช่ไหมครับกันยาไม่ต้องผ่อนนะครับตุลาไม่ต้องผ่อน พฤศจิกาไม่ต้องผ่อนเราผ่อนให้3 เดือนนะครับธันวาใส่เกียร์ว่างนะครับมกราใส่เกียร์ว่างกุมภาใส่เกียร์ว่าง
อ่า
ผ่อนมีนาคมนะครับ
โอ้โห
ฝากไว้ด้วยนะครับ
จัดกันว่าคุ้มๆไปเลยนะครับ
จัดให้เลยนะครับ
ครึ่งปีเลยนะครับเติมน้ำมันขับอย่างเดียว
ขาดทุนไม่ว่าเสียหน้าไม่ได้นะครับ
<laughs>
299,000 นี่ ราคาซื้อเข้าพร้อมแวตนี่ก็แทบจะเต็มราคาขายแล้วครับคือขายไปขายเอาฮาเอาสนุกไปนะครับ
อ่าซึ่งราคานี้เป็นราคาพิเศษเลยนะครับ
มา คือช่วยเหลือกันก็คือในช่วงยามที่มีวิก่ฤตนะครับเราก็ไม่ได้หวังแต่ผลประโยชน์นะครับเราก็อันไหนที่เรายืดหยุ่นหรือเรามองว่าไปได้เราแนะนำแล้วก็นำเสนอคืนให้กับคุณลูกค้าไปเลยนะครับ
ใช ลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดก็ซื้อได้นะครับ
ผ่อน ส่งครับเดี๋ยวส่งที่ไหนนะครับ
อ่าบึงกาฬนะครับ
บึงกาฬ คุยกันต้องนานนะครับนึกว่ากาญจนบุรีส่งฟรีนะครับคลิกเข้าไปอีกทีหนึ่งเป็นอะไรนะครับ
อ่า บึงกาฬนะครับ
บึงกาฬอันนี้ก็ส่งเหมือนกันโอนเงินมาแล้วใช่ไหมครับ
ใช่ครับ
เป็นรถอะไรครับ
เป็น Isuzu ไทเทเนียมนะครับ ปี2011
4 ประตู
4ประตูนะครับ
รถ10 ปีไม่เห็นรถโอนเงินจองมาแล้ว 5,000 นะครับ
ใช่ครับ
ก็เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าโอนเงินส่วนที่เหลือทั้งหมด ก็เดี๋ยวนำรถสไลด์ส่งไปให้เลยน้ำท่วมแว่นแล้วนะครับก็ขออนุญาตแล้วกันนะครับคุณลูกค้านะครับก็โปรเรามีนะครับเดี๋ยวเราให้กล้องสาดไปดูรถนะครับ
ใช่ครับ อ่า
รถในโกดังเรามีอยู่ราวๆ60กว่าคันนะครับ ก็จัดโปรให้เลยนะครับขับฟรี6 เดือนนะครับแถมประกันภัย2บวกถึงชั้น1นะครับชั้น1นี้เดี๋ยวเอารถ 400,000 ขึ้นไปเดี๋ยวให้ชั้น1เลย
อ่า
นะครับน้ำท่วมแว่นอีกแล้วนะครับ <laughs> ก็วันนี้ผมสมบัติพร้อมทั้งน้องชยุทธหรือว่าน้องจ๊อบของเรานะครับ ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับมาอย่างไวๆนะครับเพราะว่า เราอยากมาให้ตรงเวลาเพราะมันบางครั้งมีลูกค้าที่รอรับชมนะครับแต่ว่าพระพิรุณไม่เข้าใจเรานะครับ
ไม่เป็นใจนะครับ
ครับผมก็ดูแลสุขภาพด้วย ผู้ติดเชื้อลดลงติดต่อกันเป็นสัปดาห์แล้วนะครับที่ไม่ถึงเลข 20,000 นะครับก็อาจจะดีขึ้นติดหมื่นกว่าแต่หาย 20,000 กว่าก็น่าจะลบกันตอนนี้เหลือรักษาตัวอยู่แสนกว่าคนก็สถานการณ์น่าจะดีขึ้นปีหน้าน่าจะ ได้เห็นฟ้าใหม่หรือว่าเห็นอะไรที่ดีขึ้นนะครับสำหรับวันนี้ผมสมบัติแจ่มจำรัดหรือว่าปุ้ย
ที่คลาย นะครับ
KR นะครับต้องขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับผม
ครับสวัสดีครับ